ถึงสถานีหาดใหญ่แล้ว หลังจากเราเดินทางกันแต่เช้า โดเรมอน โดเรมอน <laughs> อืม แออัดแกแออัดเว้ย ไป ไป ทางนี้ทางนี้ทางนี้มันใกล้
ตัวมา เข้าด้วยทุกคนเลยค่ะ
หลังจากเราเดินทางมาตั้งแต่เช้าตอนนี้ถึงสถานีรถไฟหาดใหญ่แล้วเราก็ลงจากรถกันแล้วครับผมตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปห้องน้ำกันต่อ
ท่านผู้โดยสารที่อยู่ในสถานีเรียบร้อยแล้วกรุณานำสิ่งของสัมภาระของท่าน ที่นั่งเรียบร้อยเลยค่ะและสำหรับทางออกของสถานีอยู่ทางด้านทิศใต้ค่ะสำหรับทางออกของสถานีอยู่ทางด้านทิศใต้ค่ะ ทางบริษัทหาดใหญ่ต้องขออภัยในความไม่สะดวกในความล่าช้าของขบวนรถมาณโอกาสนี้
จะลงจากลงจากรถไฟมาเข้าห้องน้ำต่อ เดินทางทั้งวันแล้ววันนี้ ในหลังออกจากห้องน้ำเราก็ไปต่อรถตุกๆไปที่
ห้องพักของเรา
บกสกันต่อ
มีขนาดกว้างขวางเป็นห้องแอร์ทุกห้อง โรงแรมรถไฟหาดใหญ่ได้รับการรีวิวยอดเยี่ยมจากผู้เข้าพักจริงสามปีซ้อนจาก
ในที่สุดเราก็เห็นรถตุกๆไปสถานีบกสกันต่อครับผม ไปไปขึ้นรถกัน จะรู้ไอ้สิงห์ตอนนี้เรามาถึงบกสแล้ว ไอ้สิงห์นำหน้า
หนึ่งสี่
ครับผมหลังจากเราได้ตัวแล้วก็ไปหากินข้าวกันต่อ นั่งพักรอขึ้นรถตอนสี่โมง เลี้ยงถ้าแกสิงเลี้ยง โอ้ย
เลี้ยงเอาเงินมาที่ล่ะออกมาเดี๋ยวข่อยจ่าย
โอ้ เจ้าเลี้ยงเจ้าใจตัว
โอ้ยอ่านหนังสือบอกไว้เฮ้ย อ่านหนังสือบอก อ่านเอาเอา
เพื่อนบอกว่า เขาเมืองแห่งตัวเดือดเดือดดามันว่า กินข้าวเสร็จแล้วคราวนี้ใครจะจ่าย นน
มาโหลดเดี๋ยวผมจ่ายครับพี่ไหน
ใครจะจ่ายคราวนี้ดูค่าเสียหายเยอะแยะเลยรอบนี้ ตะแก่ใหญ่นน นั่งหันหลังไม่คุยกับใครเลย ยิ้มอย่างเดียวเลย ใครลุกหลังคนนั้นจ่ายบอก ตอนนี้ตกลงกันว่าใครลุกหลังคนนั้นจ่าย
กล้องตาตาเปิดจะบ่เห็นเติ้นว่าซั่นนี่เติ้น เบิ่ง
หลังจากเรากินข้าวเสร็จเราก็ไปหาที่ผูกเปลนอนรอขึ้นรถกันตอนเย็นครับผม
นี่คือสถานีขนส่งหาดใหญ่
สวัสดีครับผม
ผู้เอิญ
อย่างยังขึ้นมาอยู่จังสี่นี่พ่อใหญ่
กินข้าวแล้วบ่
กินข้าวกินยาแล้วบ่นี่
กินแล้วกินแล้วบ่
บ่
กินแล้วคือกัน
พ่อใหญ่สิไปไสนี่
เมื่อแล้ว
บ่
แล้วพ่อเย็น
แสงทองบ่เมื่อยังว่า
บ่เมื่อ
ตอนไหนเมื่อแท้
มาหาที่ผูกเปลเราก็มาเจอพ่อใหญ่คนบ้านเดียวกันนี่สบายดีบ่พ่อใหญ่
สบายดี
นี่ รูปหล่อไหมครับ พ่อใหญ่ของผม นี่ เราก็นอนรอรถสี่โมงเย็นกันครับผม ตอนนี้ก็ทำท่าอยากจะง่วงนอนแล้วแสบตาแล้ว เดินทางตั้งแต่เช้าก็มาถึงบขส ขนส่งหาดใหญ่ นอนก่อนเด้อจากหน่อยพี่น้องเอ้ยอยากนอน มานอนก่อนครับผม ก็ได้เวลาเดินทางแล้วขึ้นรถคนละคันกันไปเจอกันที่หมอชิดนะพ่อใหญ่ เดินทางปลอดภัยเด้อ ครับผม ไม่ได้เจอแก หลายเดือนแล้วนะพ่อใหญ่นะ ตั้งแต่ไปซื้อตั๋วรถไฟที่สถานีบางซื่อไม่ได้ขึ้นหลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอแกเลยนี่เพิ่งมาเจอแกรอบนี้ ครับผมได้เวลาไปขึ้นรถแล้วสี่โมงแล้วครับผม ตอนนี้เราก็เดินทางไปขึ้นรถกันครับ ไอ้สิงห์กับน้องโดเรมอน ยังไม่ลงมาจากรถเลยครับ ตอนนี้เรามาถึงหมอชิดแล้วไปอุบลไหมนี่ไปอุบลไหมนี่ ไปบางหนึ่ง เรามานั่งรอโดเรมอนเข้าห้องน้ำ ยังไม่ออกมาจากห้องน้ำสักทีนุ่น รอนานแล้วเนี่ย ไอ้สิ่งไม่รู้ไปไหนไม่เห็นมาสักทีลงจากรถแยกกันมา พาโดเรมอนมาเข้าห้องน้ำ นี่เราก็มาถึงหมอชิดไม่รู้อะไรเป็นอะไรโอ้โหเสียงรถหนวกหูมากเลยไม่เหมือนเราอยู่ในป่า เงียบ ได้ยินแต่เสียงนกเสียงกาแต่ตอนนี้เรามาในเมือง ได้ยินแต่เสียงรถเสียงคนคุยคนเดิน ตอนนี้เราก็มาถึงหมอชิดอันที่เรียบร้อยครับผม เราก็มานั่งรอรถหนึ่งทุ่มเพราะว่ารถ ตอนเช้าไม่มีอันนี้ที่ประจำของเราที่นั่งรอรถกันครับผม นี่ นั่งกัน เพราะว่าไม่อยากนั่งข้างในเขาบอกว่าคนเยอะแยะพลุ่นพล่านรำคาญเขาบอก เรามาหาที่นั่งกัน หน้าสวนสถานีขนส่งหมอชิด หลังจากเราได้ตั๋วรถแล้วก็เรา
จักบาทล่ะ
มารอ
รถแล้วมันบ่นี่ฮอดพุ่นเลย
มันฝุ่นกับประมาณตีสี่ตีห้าอยู่หรอก
แค่นี้
อืมมารอไอ้สิงซื้อของในเซเว่น กับน้องโดเรมอนน้องโดเรมอนจะเดินทางไปไหนต่อ
ไปชลบุรี
อืมในชลบุรี ทางนี้ไปอุบลสองคนไอ้สิงแต่น้องเขาจะไปชลบุรี เขาซื้อของ เขาเข้าเซเว่นซื้อของใช้เวลานานมากเลยไอ้สิงห์ อืม บูซื้อของโดนแห่งจักซื้อเอาอย่าง
ตัวชิบ่นอนเลยบ่ได้กินกาแฟพร้อม
เนาะ
กาแฟเลยเขาเป็นคนติดกาแฟ
เออไปไป
ไป ยังซื้อของโดนแท้
ถือห้องรถตัวผู้เฒ่าที่เป็นงามเนาะ
โอ้ยฝุ่น
เดินมา
ไม่รู้อะไรมาลึงตึงนัง ไปไปทางไหนต่อ ไปเราได้ตัวกันแล้วไอ้สิงห์จะพาไปหาผูกเปลนอน ไม่รู้จะไปนอนตรงไหน ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตรงนี้แหละ
อันนี้ชินแล้ว
อ่า
เล่นกับผูกให้นี่บ่ได้บ่ค่อย ผูกบ่ได้บ่ได้บ้าง
บ่ได้แล้วเขาสิไล่ทีนตี อ่ะ ไม่รู้จะไปผูกเปลไหนเดินไกลมากเลยไอ้สิงห์พาเดิน อืม
เจ๊งก็จอดแล้วเว้ย
ไปเดินทางปลอดภัยหนึ่ง
คอยโทษมาก
นี่ก็แยกทางกันแล้วเราก็หา
ก่อนหารถเก๋งมันติด
ว่า เราก็หาที่ผูกเปลกันต่อ ไม่รู้เขาจะเอาตรงไหนกันไม่รู้นี่ เขาน่าจะเอาตรงนี้ ที่ผูกเปลของไอ้สิงห์ จากเราได้ที่ผูกเปลเสร็จเรียบร้อยไอ้สิงห์ก็นอนแล้ว ให้ไอ้สิงห์นอนก่อนผมก็มานั่ง เฝ้าเวรให้ไอ้สิงห์หลังจากนั้นผมนอนต่อถ้าไอ้สิงห์ก็ลุกขึ้นมาเข้าเวรให้ผมเพราะว่าเราจะนอนทั้งคู่ไม่ได้ กลัวเขามาหยิบเอาของไปตอนที่เรานอนทั้งคู่ ผมก็นั่ง เฝ้าของอยู่จะนอนทั้งคู่ก็ไม่ได้เพราะว่ากลัวเขาหยิบเอาของไป แล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่หมอชิด รอขึ้นรถตอนหกโมงเย็น แล้วก็สุดท้ายนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากขอบคุณนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูคลิปผมจนจบก็ขออนุญาตลา ก่อนครับผมสวัสดีครับ